สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาบุกคลังรถเกี่ยวข้าว นะครับจากจังหวัดชัยนาท ที่บุกมา
ตรงนี้ก็
เปิดฤดูกาลนะครับข้าวนาปีที่
นั่น กว่าได้แล้วก็ไปนู้น
บ้านหนองตะเสกครับ ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ไปทางของผมไว้ทีหลัง
มากัน3คันป่ะป๋าเจ๊สวัสดีครับ มากัน3คัน นี่ล่อไปกี่พันไร่แล้วนี่พี่
เพิ่งจะเริ่มเคียว
อ๋อเพิ่งจะเริ่ม
เนี่ยดูในหน้าผมที่เนี่ยมันยอมหาป้อนงาน
อยู่ในช่วงออกกำลังกายใช่ไหม
นี่ช่วงวอร์มอยู่ยืดเส้นยืดสาย
โอ้วอร์มร่างกาย นี่ปานเจริญการช่าง ช่วงนี้ปานกำลังมาแรงนะ ล่อไปหลายหลุมแล้วหลายทีมงานแล้ว ช่วงนี้ปานกำลังมาแรง
รอไปหลายหลุม หมดแรง บอกปานมาแรงรอไปหลายหลุม
นี่ครับ3คันนะครับ มาลงอยู่ที่ ตอนนี้ก็คือบ้านของ ครูอ้อยนะครับผม บ้านของครูอ้อยอดีตพี่สะใภ้ ของผมนี่ หกลงหกล้อเนี่ยทีมงาน นะครับ ด้านหน้าก็คือ เสียแม็กนะครับหรือว่าเท่าแก่แม็ก เท่าแก่ ทีมงานสายมันกระสัง นะครับสายมันกระสังเดิมตอนนี้เป็นสอจดิตดำนี่เอารถเกี่ยวมา ดูร่องรอยนี่ ยังไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่เลย อยู่ในช่วงวอร์มร่างกาย วันนี้มีเกี่ยวไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย ไปทางไหน
ใกล้ๆเมืองหลังราช
ห้วยลาด ห้วยลาดนี่ของแท้เลยนะ
ลูกลิมิต
ฮะ
เต็มขนาดลูกลิมิต
บ่ ลูกนิมิต
เต็มขนาดเลย
ไอ้
หิน
ไส้เดือนนั่นนะ <laughs> บอก โอ้
จะไปเล่นลูกนิมิต
เสียแม็กจะพาไป นี่ไอ้นี่อะไรเอ่ยลูกสาวเท่าแก่ นะครับเจเม เจเมเจเม ไปทั้ง3เลยบอก
ก็จะไปสองพรุ่งนี้มันมีงานอยู่บ้าน
เราปองไว้นู่นสองขาก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไล่เก็บตรงนี้
อ๋อไป2คัน
ายก็คงได้มาหรอกพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาช่วยผม
แล้วก็ได้เอาคันนี้ไปลง 10กว่าได้นี่ก็ไปโน่นก่อน
จะได้ไปเก็บ 10 ไร่ก่อน
มากี่วันแล้วนี่มากี่วันแล้วนี่
มากี่วันแล้วเนี่ย
จะไปสามเลย
เป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับเนี่ย
ตั้งแต่ยี่
ไปจะ
น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ
มาทอยอีกคันหนึ่ง
อ๋ออาทิตย์กว่าแล้ว
ฮะ
เพราะว่าข้าวเพิ่งเริ่มเหลือง
ไปจะมาทอยอีกคันหนึ่ง
ครับ
ไม่ไหวแล้ว
มารอข้าว
จะไปสองอันนี้ไว้เดี๋ยวเอารถผมย้ายก็ได้พรุ่งนี้
ใช่ครับ
มาทุกปีหรือเปล่าพี่
นี้เดี๋ยว
มาทุกปีนะครับ
อยู่ลำดวน
แต่ว่ามาแล้วไปลงนู่นปีนี้มาลงนี่ก่อน
ปีที่แล้วไปลงลำดวน
อ๋อผมเคยประจำอยู่โน่น8 ปีแล้วห้วยเสนง
อ๋อห้วยเสด็งตอนนี้น้ำท่วมอยู่
น้ำท่วม
สาวเยอะป๋า
เออต้องหาที่ใหม่
ไปไหมป๋า <laughs>
เราจะไปเที่ยวงานช้าง
ไปอยู่โน่น8-9 ปี
อ้าว
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาทำอะไรมาเมื่อไหร่ ไปจ่ายทีมงานคนติวบ้างนะ
มาหาพ่อนี่แหละ ไอ้ที่เกี่ยวอยู่นั่นรถทีมพ่อใช่ไหม
ช็อตเด็ด
วางยารถเกี่ยวหรือเปล่านี่ นี่คนลอกนี่คนลอกเลย
นี่คนคนนี่
<laughs> เอาละครับถ้าทีมรถเกี่ยวของ คุณพ่อเนี่ยเกี่ยวอยู่ข้างในหลังสวนยางใช่ไหม
ร่างสุญญาที่เราลอกดิน
ถ้าติดลมนะครับหลังบ้านครูอ้อยนี่
มันแน่นอน
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ไม่ครูมี
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย
อ้าวเหล็กร่วงแก
ไป
ได้คำที่ไหนนะเมื่อเช้าเนี่ย
โดนในนั่นเลยโดนลักซีเมนต์น่ะ
แต่มันลื่น
ลมใส่หัวจรวดหักสอง
อ๋อที่จอดไว้นั่นนะ
เออเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้อ่ะโอ้
ถึงว่าอยู่ ทีมงานเตรียมตัว
ก็รู้ไอ้ก็
ไปตะลุยที่อำเภอห้วยลาดนะครับมาลงที่กระสังแต่ไปห้วยลาดตอนเย็นย้ายกลับมานี่ไหมนี่
ปาลักกันเลย
ย้ายกลับ
กลับมาทุกวัน
เก็บด้วยพรุ่งนี้แล้วมั้ง
พรุ่งนี้เอาให้เสร็จ
พรุ่งนี้ก็เกี่ยวแถวบ้านเนี่ย
เกี่ยวคืนด้วยมั้ง
นาของใครอยู่ฝั่งนู้น
พี่ไผ่ ตั้ง50ไปมั้ง
50 กว่าไร่2 คัน
นี่อะไรเนี่ย
จะลำ
เกี่ยวเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
จะเอา
มีแต่หินบอก
น้ำค้างลงฮะ
มีหินบอก
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกมันมีแต่ลูกนิมิตอยู่บนคันนาแถวนั้นนะ
นี่บอกให้ปอมาสกรีนนะ
จากแล้วหามันกิ่งลงมา วิ่งวิ่งไปโค้มเลย
โอ้ดังเลยดังกว่าลูกตาลอีก
เออ น่าลุ้นน่าลุ้นครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูครับน่า
ใส่แขนดำ
โอ้พักเลยไม่ให้หรอกอย่างนั้นนะ
ลุ้น
ผมมีอยู่สอง
เขามีแต่ชนตอชนอะไรนี่
เมื่อเช้าใส่เสื้อมองไม่เห็นแล้ว
แถมมาแถม
ไปลุยก้อนหินแล้ว
ตัวสองตัว
ผมก็เสื้อก่อสร้างกับแผ่นชีตมั่งอะไรมึงก็ใส่ ซื้อเหล็กมั่งซื้อแผ่นชีตมั่งซื้อเยอะ
จากชัยนาททั้ง3 คันเลยบอกพี่
ครับ
สุพรรณคันนึง
โนสุพรรณ
ไหนคันไหนสุพรรณ
ปาน
ปาด
ปานเจริญกันช่าง
กำลังมา
อันนั้นเรือประยุทธ์ เรือประยุทธ์
อ๋อเรือประยุทธ์
ชอบดำนา
ชอบดำน้ำ
ประยุทธ์ไหน
ฮะบ้านเรา
ปลายุทธ
ยุทธยานางนั่นเนี่ย ยุทธยานางวะ
ผมไม่เกี่ยว
โพกผ้าก่อน
ไม่ได้เรียกปลายุทธผมเรียกปลายุทธปลายุทธ
เดี๋ยวโพกผ้าก่อน
อ๋อปายุทธปายุทธนะครับ
ป๋าจำทางได้ไหมเมื่อกี้
โอ้โหต้องไปแล้วตัวเล็กกันมั้ง
เดี๋ยวผมนำทางให้ ไอ้ที่มอเตอร์ไซค์นำตัว
มาดิเฮ้ย
เย็นๆเดี๋ยวผม
สุพรรณบุรี ชัยนาท
รุ่นหน่อย
น้ำมันไปยังไงตามสูตรดูทาง น้ำมัน
ไม่ขับไปพร้อมเลย มันแพงนะแพง
ข้าวก็เริ่มจะสุกแล้ว แล้วกลับมาไปลงทุ่งไหนเสียแม็ก กลับมา
แถวบ้านเราเลย ตรงนี้นู่นหลายเจ้า
คือนับแต่วันนี้เป็นต้นไปก็เริ่มลุยแล้วนะ เริ่มลงหนักแล้วเนาะ เดี๋ยวรอดู ทีมงานขึ้นเทรลเลอร์ครับ ทีมงานไปกินข้าวก่อน
ไม่ให้สติ๊กเกอร์เอฟ
เอาว่า
ไหน
นี่
มา
เบิร์ดหรอวะ
สมจี นี่ครับ
เอายังอยู่นี่
เอาน้ำอะไร ขโมยน้ำส้มไหมนี่บ่
น้ำเปล่ามาให้เขาเนี่ย ของหลายบ่ฮะ
ของหลาย
ก็รุ่นเก่านั่นล่ะแต่มันแบบไหม บ่มี
ทำไมไม่ทำมันเล็กมากเลย
จัก
คือลายแท้
ทำอะไรแม่
โอ้หานั่นมันยังไม่เห็น
นี่ครับทีมงานกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะ ไปเอารถขึ้นตามหลัง แซ่บปะป๋า
ข้าวครับผมครับ
แซ่บปะ
ข้าวด้วยกันครับ
ฟังเล่าออกป่ะนี่
ลาวฟังได้ครับแต่เขมรไม่รู้
บ่ มาอยู่กับเขมรต้องฟังเขมรออกได้นี่
ได้พี่ยังโอฟังไม่ออก
โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ